มีทุเรียนไหมดูค่ะ <laughs> ไปซื้อทุเรียน ฮัลโหล มาซื้อทุเรียน มีทุเรียนไหมมาดู โอ้โห มีทุเรียนอยู่ดิ เห็นไหมเห็นไหม โอ้จะหายป่วยเพราะทุเรียนนี่แหละ มีทุเรียนเยอะดูดู ให้ดู ดู รีบมานะใครอยู่เยอะไว้ก็ ผักก็มาแล้วนี่ ผักเยอะเลย เดี๋ยวไปเอากระตะกร้าก่อน กระตะกร้าก่อนเนาะ เราเอาตะกร้าก่อนค่ะผักใหม่ๆนะใครจะมาก็มาเด้อ แม่โชคจะมาซื้อ ทุเรียนสักหน่อยหนึ่งแต่ว่า สมบัติไว้นี่ก่อน <laughs> สมบัติผัดกันสมทุเรียนต้องมาเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อเด้อ กินทุเรียนก็สิแบบว่าก็สิขายมีเงาะเนาะ ซื้อจักกล่องหนึ่งพอมีแฮงเนาะพอได้ไปกินโอ้ย มันยุ่มบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะดู มันมีสีของมันสวยทุกกล่องแล้วดูค่ะ มันงามทุกกล่องเลยค่ะเบิ่งค่ะ โอเค บอกว่ารีบเฝ้าซื้อรีบเฝ้ามาดูนะ เนี่ยจะเล่นอย่างนี้ โอ๊ยเป็นบักเขือ <laughs> มะเขือพวงจะมาซื้อมะเขือพวง ก็อันนี้นี่ อย่างอีก ไม่ได้ซื้ออย่างไรหรอกค่ะ มันจะซื้ออย่างโหระพา โหระพานี่ ไม่ซื้อโหระพา ตาบดีบ่เห็นโหระพา โอ้ยนี่ต้องซื้อนี่เห็นบ่ บ่เห็นลืมนั่นค่ะ บักเล่นไม่อีพ่อก็มีพุ่นน่ะ เปิดมาคือน้อยอีพ่อกินบ่เป็นน่ะ โอเค ที่จะซื้อบักทั่ว ซื้อผัก โหระพาก็บ่มี โหระพาก็บ่ เห็นโหระพาอันนี้ กะเพรา ไม่โหระพาติ โอ้ยเนาะ มีโหระพา เดี๋ยวจะถามผู้ใดแล้วเนี่ย บ้านเราเอิ้นใบอีตูนะคะเนาะ แต่ว่าคนไทยเขาเอิ้นใบมะระ เดี๋ยวจะถามน้องคนนี้คนไทยบ่ อันนี้ใบโหระพา โอ้ย ใบโหระพา โอ้ย ได้ใบโหระพาเนี่ย โอ๊ย ตาไปให้ยาย ใบโหระพาอะ <laughs> โอ้ยเนาะ ซื้อบักพริกกัน กินบักพริกดีดี เมื่อนั้นเห็นผู้ใด ซื้อบักพริก มันหลายอย่างเลยสิซื้อ มันเป็นซื้ออย่างอีกลืมนะ ซื้อบักฮุ่งบ่ บักฮุ่งหมดละ มาเบิ่งทุเรียน บักฮุ่ง ซื้อบักฮุ่งจักหน่วย มันคือ มักหน่วยยาวๆ คือผัวนั่นแหละ มักหน่วยแหลมๆ นั่นแหละ ได้ พอกัน แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ ไปละ โอ้ย เอาอยู่หรือไม่ก็ถูกเลย โอ้ my god เสื้อหนึ่ง ซื้อสับปะรดมันสิสุก งอมแต่อันนี้งอมเด้ อันนี้ได้หรอ